ใกล้แล้วแล้วล่ะชั่วโมงนึง
ใกล้ยังยังหมอบักไงละหลายจ้ะ
แต่ยังว่าใกล้แล้วอีกชั่วโมงนึง
ว่ามันงานแต่งได้นี่นะมามาล้างจานงานแต่งผัวเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ใกล้แล้วอีกชั่วโมงนึงนะเจ๊
ไปแบบนี้นะ
ทำไมมันชอกช้ำหรือไม่เสร็จสักทีเนี่ย
อะไรแค่นี้บ่น
โอ้ยนี่ลูกของใครอะคะเนี่ย
มันร้อนว่าใครแขนยาวมาเปิดหน้าต่างให้หน่อย มีแต่คนแขนสั้นเนี่ย
ใช่ก็มีแต่คนแขนสั้นนี่แหละ
เรียกผู้ชายดิ ไอ้บิ๊กออกไปเรียกผู้ชายดิ
แหม ผู้ชายก็ไม่มี
ผู้ชายเขากลับบ้านหมดแล้ว
มีแต่พี่ปุ๊
ผู้ชายก็ไม่มี
อยู่เครื่องนั้นเลย
ไม่ใช่มีแต่ผู้ชายของพี่หมูอยู่ข้างนอกอะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
พอแล้วพอแล้วรู้สึก
พอละขี้เกียจทำ
เอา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 แหนมกระดูกหมูก่อน
รู้สึกจะงานเยอะแล้วใช่ไหม
จัดมาเลยกระดูกหมูลังหนึ่ง
อันนั้นเขาก็ทำอร่อยวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เขาขายเป็นลังเหรอ เขาไม่ได้ขายเป็นพาวเหรอ
อะไรจ๊ะ
เขาบอก นี่
อะไรอ่ะ
เขาบอกเออกระเพาะปลาเหรอ
เขาบอก
กระเพาะปลาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเอากระดูกหมูมาลังหนึ่งมันบอกว่าเขาขายเป็นลังเหรอขายเป็น
ก็หนูเคยซื้อแต่พาวเนาะพี่มาซื้อแต่ลังได้ไง
พูดหรือพูดเล่น
ปีกไก่นู่นไก่เป็นลัง
ปีกไก่นะเจินก็ทำอร่อย
ทำอะไร
ปีกไก่ทอด
พอแล้ว
จบ
อาทิตย์หน้าทำอะไรมาไหม
เจินทำอะไรอร่อยทุกอย่าง
นี่ยัง บ่ออกเป็นโจกันวะ
โจที่หน้าทำอะไรโจ
นี่ไง คิดคิดจะทำอะไรจะได้ซื้อมา
กระดูกหมูใช่ไหม โน่กระดูกหมูมันต้องใช้เวลาหมัก
ก็ถึงได้ว่าไง อาทิตย์หน้าหมักกระดูกหมูอาทิตย์นู่นหน่อยจะได้กิน
อืม
กี่วันพี่เจิน
นานขนาดนั้นเลยเหรอเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
เหรอเขาไม่ได้เป็นอาทิตย์หรอกเหรอ
สองสามวันก็ได้แล้ว
แต่เราเจอกันอาทิตย์ละครั้งไง
ใช่ไง
ใส่แป๊บนี่ไหม
ก็นี่ไงมันถึงได้ขอน้ำแล้วไง
เดี๋ยวเราเหลืออะไรเหลือข้าวผัดใช่ไหม
เอาแฟบใส่อีกบ่
เหลือข้าวผัด
เดี๋ยวเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวไอ้ขยับอะไอ้นี่
ได้หมดแหละ
มีน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ขยับออกมา
มีมีอะไรมั่งพี่เจินทำอร่อยอ่ะ
ไม่มีจ้ะ
น้ำเขียว
ซื้อมาให้ทำปลาดุกฟูพี่วันนี้แกจะทำปลาดุกฟู
ไปเอาปลาดุกมา ไอ้หมายหมายถึงไอ้ทูน่ามาเดี๋ยวจะจะยีแล้วลองดู
ไปนะเจมิก เออ เจมิกอะอยู่ไหนเจมิก
บอกเออเออ
เอามากินกับส้มตำเนี่ย
ไอ้มิกไอ้มิกไปไหนอะไอ้มิกไอ้มิกไปไหน
อ๋อเดี๋ยวจะมีไอ้นี่ใช่ไหม
แกบอกไปเข้าห้องน้ำตกซ่วมแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันมีหอยทอดแล้วก็ข้าวผัดข้าวผัดปู
พี่แกตกซ่วมแล้วน้องสาวพี่อ่ะ พี่น้อยไอ้นี้ของพี่น้อยเหรอ
ไหน
ไอ้กล่องเนี้ย
อ่าฮะที่มันเป็นแก้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ ที่น้ำพริกมานะใช่ไหม
มิกไปเอาทูน่ามาไอ้ไอ้เจินจะโชว์ฝีมือเดี๋ยวมันจะทำ
อ่าฮะ
เหมือนกับของพี่เลยเนาะของพี่สีฟ้าด้วยกัน
อะไรนั่น เอาแล้วเครื่องมียังอ่ะ
ไม่มีเครื่องอย่างอื่นนะทำได้
จะเอามาอยู่บ่ล่ะ
บ่ของใหญ่ใหญ่เดี๋ยวหน่อยมาก
เอาแล้วเครื่อง
แบบเดียวกันเลยเซตเดียวกัน
เอา
ก็เขาขายอยู่ในร้านเดียวกัน <laughs> อันนี้มันหน่อยโพดวะ จะเอากระมังนะมาให้ข่อยเจ้าล่างแล้วเขาของอันนั้นโลด
เอาไป เอาไป เอาไป
เออ ข่อยสิล้างใส่กะละมังเอา
โยพี่ทำปลาดุกฟูแล้วโจ้ทำน้ำยำใช่ไหม
น้ำยำ
อันนี้ อันนี้ของพี่เขาพูดตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเนาะ
ทำได้ ยากยังภาษาน้ำยำ
เออ
ที่สิอยากก็จะคุณนะ
นี่หมกนาวกระเทียมแค่นั้นแหละมะนาวพริกกระเทียม
โถโอ้ยอุ้ยเชี่ยเนี่ยขาพี่เจ็บ
อย่านะ อย่านะ
ล้างไปล้างมามือแดงตัวนึงมือแดงนึง
เอ้ย
เออ เลือดล่มดี
แต่เริ่มแดงยังถือน้ำห้อน
เดี๋ยวของพระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่ม
เนี่ยแซ่ไว้แต่เนาะโจ
มันเต็มกันเด้อแป๊บนึงจะจังล่าง
จานอะไรคะ
ได้เอาพวกหอยทอดแล้วก็ข้าวผัด
โอ้ยหอยทำไมก็มีตัวหนึ่งไป
โอ้ยวันนั้นจะบอกว่ากินหอยทอดไปเยอะ ไม่ได้นอนเลย ปวดท้อง ลมตี
น่าสงสาร
เออ ต้องระวังแล้วกินอะไร ไม่ใช่อะไรอร่อยเล่นกินก็แบบ ลืมสังขารนะลืมดูสังขารเอาอ่อนเบิร์ดแนเศษอาหารนะ
เจนเอ่อที่เอ่อพริกป่นเราเห็นยูเทใส่
เออพี่พี่ เดี๋ยวเรามีหอยทอด
เอาไว้อย่างนี้เหรอ
วันนี้จะมีหอยทอดอีกเหรอ
เออ
เวรกรรม
เราเราวางไว้นี่นะ
ทำไม ไม่กินเหรอ
วันนั้นหนูกลับไปหนูกินเยอะเลยหนูหนูเติมสองครั้งพี่เห็นเหรอ
ก็กินข้าวผัดไปดิ ฮะ
วันนั้นหนูฟิวสองครั้งหนูกลับไปหนูไม่ได้นอนเลย ปวดท้อง <laughs> หอยทอดทำลิ้น
เราแล้วยูทำวิดีโอด้วยใช่ไหมล่ะ
แฟนบอกว่าสมน้ำหน้ากินแล้วไม่ดูสังขาร มันจะกินได้ทีละนิดละหน่อยนะพอเราแก่มานะ
ใช่ใช่จริง
เออ เราจะไป
ไม่ค่อยจะย่อย
ทุ่มเทให้กับเมนูบางเมนูนี่ เจ็บตัว ไม่ได้สนุกนะนอนไม่ได้นะตื่นมา
เวลาท้องเสีย
มันปวดท้องมันลมมันตีมันมันของทอดไง
เหรอ กินข้าวผัดปูได้ป่ะ ไม่ได้อีก
ไม่สู้กินได้กินนิดหน่อย แต่อย่าไปแบบห้าวกินเป็นจานอะไรเงี้ยไม่ได้ เหมือนเด็กๆอ่ะ ตอนเด็กๆเราอู้ยเห็นขนมจีนแล้วก็กินเป็นถ้วยเลยใช่ไหมตอนนี้กินสีตาย กินไม่ได้พี่เห็นหนูกินแล้วหนูจะกินคำละน้อยละน้อย
อะไรจ๊ะ
กินใหญ่แล้วหนูป่วย
พอแล้วแหละเท่านั้นแหละ
เจ็บ
เอามาทดลองก่อน
ท้อง
ไม่อ้วน
มันไม่ได้อ้วนมันปวดท้อง อ้วนก็ส่วนตามมาทีหลังอ้วนอ่ะแต่ปวดท้องอ่ะมันเห็นทันตาไงร่างกายเรามัน
ถิ่มลงเลย
มันไม่ได้บอกอะไรเราหรอก มันจะบอกว่า มึงพอแล้วนะ มึงกินอันนี้ไม่ได้นะ มึงกินอันนี้ไม่ได้นะ
นี่ขยะ
ห่อนคือกันได้นี่
ถ้ามีหนังยางเยอะโดยเฉพาะหนังยางที่
เปิดหน้าต่างเลยดิ
อ่อนเลยนะ
ห่อ
ฮ้อน
เออใหญ่เลยนะ ไหนอ่ะ
เห็น เปียก
น้ำมันหอน
แต่ว่าเขาไปเอาออกมารัดยางก่อนนะเหรอ
เสือมากอะแก๊สเต็มแล้วเสือนี่อยากจะหนาววันนี้มันสิบเจ็ดองศาก็ได้บอกแขนสั่นนะ
โอ้ยจะมาบอกให้กอดจะได้เช็ดได้แขนสั่นกระดอก
แค่
แขนสั่นนี่นี่น่ะ
ใกล้แล้วแล้วล่ะชั่วโมงนึง
ใกล้ยังยังหมอบักไงละหลายจ้ะ
แต่ยังว่าใกล้แล้วอีกชั่วโมงนึง
ตั้งแนวอีก
ว่าเป็นงานแต่งได้นี่นะมามาล้างจานงานแต่งผัวเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ใกล้แล้วอีกชั่วโมงนึงนะเจ๊
ปากแสบเลยนะ
ทำไมมันชอกช้ำหรือไม่เสร็จสักทีเนี่ย
อะไรแค่นี้บ่น
โอ้ยนี่ลูกของใครอะคะเนี่ย
มันร้อนว่าใครแขนยาวมาเปิดหน้าต่างให้หน่อย มีแต่คนแขนสั้นเนี่ย
ใช่ก็มีแต่คนแขนสั้นนี่แหละ
เรียกผู้ชายดิ ไอ้บิ๊กออกไปเรียกผู้ชายดิ
แหม ผู้ชายก็ไม่มี
ผู้ชายเขากลับบ้านหมดแล้ว
มีแต่พี่ปุ๊
ผู้ชายก็ไม่มี
ไม่ใช่มีแต่ผู้ชายของพี่หมูอยู่ข้างนอกอะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
จำอยาก
เอามีอีกวะ
อ่ะขอน้ำเนี่ยแป๊บนึง
อ่ะตกลงเปิดได้ไหมจะได้ไปเรียก
เปิดแล้วเรียกผู้ชาย
นี่นี่นี่เปิด เปิดบานไหนก็ได้เนี่ย สักบานสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้สีจะเป็นลม
รู้สึกว่าเหมือนตก เหมือนล้างจานแล้วตกนรกไปด้วย
พี่เขาเปิดได้แล้ว
ได้ละ
โอเค
โอ้ย
เก่งนะ
อนุโมทนาสาธุ
โอ้ให้แน่หายใจอิ่ม
เออนึกว่าไปล้างจานงานแต่งผัวเก่า
เอามีผัวเก่าอีกบ่โอ้ย
สมมติสมมติ
พ่อ
มันก็มีแหละเนาะก็สิมาไก่ป่านนี้ มันก็บ่แม่นว่าอินเวสกินมาแต่เมืองไทย
ผัวเก่า ผัวเก่าพี่โสพี
แม่นบ่เจ๊
โอ้ยได้หลังมันคือกันมันก็ต้องมีเดียวอ่ะมันบ่มีสองอัน
มีผัวเดียวนี่ละ
อยากมีละไรผัว
อยากมีอยู่แต่ก็ยัน
เออ บอกมันอยู่ว่านับไหวบ่เจ๊
อยากมีอยู่เนี่ยก็ได้
บ่ให้เจ้าดีใจกัน
เอาผู้เดียวก็พอไม่ต้องอะไร
แต่แต่ความปรารถนา
อ้าว
บ่ให้เจ้าดีใจกันดูบ่แม่
ได้ปะ
อย่าว่าดังหลายผัวได้ยินแหละเขาช่วยลงเฮือน
ผู้ใดตัว
เออ
เอาสวยๆอย่างเงี้ยผัวหึงนะ
อืม
งามงามเกินนี้ไม่ได้นะ
จะสอยจะสอยปล่อยห่างล้านนาโอ้
หัวหึงเหรอ
อันไหน
หัวหึงเหรอ โอ้ยผัวเขาก็หึง
หนูคิดไปเองแหละหึงไม่หึงหนูคิดไปเองแหละมันต้องหึง
ผัวเขาก็หึงล่ะเขาลงตลอด YouTube อ่ะ
ไม่ ไม่พี่บอกว่า
ไอ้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 น้องเคยก่อน เป็นการแสดง
บอกว่าไอ้โจ้อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวล้านหน้ามันจะออก
อืมหึงไม่หึงหนูคิดไปเองแหละ
มันเป็นการแสดง
คนละหล่อเดินมาหนูก็พูดไปเองแหละ อย่าหึงนะอย่าหึงนะ
เว้าดักไว้ก่อนให้เขาหึง
บอกทักไปก่อน
ที่แรกเขาก็สิบ่หึงดอกพอเว้าปุ๊บเขาหึงปั๊บเลย
ต้องทำไมสั้นวะ
เออ
ออกบ้านสองวันก็โทรหาไม่เหอะเขานั่หาบ่เหอะแต่บ่ถือบัตรไป
แต่ว่ามันก็ผู้งามกว่านี้เลยเนาะเป็นตะกัวมันหวงอยู่ดอก
งั้น เอามานอนวัดยังไม่ให้มานอนเลย ห้ามค้างคืน ชั่วคราวได้
เบ้ย
ว่าเมียไปใส่ดิ
เออยานเมียหาย มันร้อน มันจังร้อน
อ่ะ
ก็เมียคอยหายไปใส่
แม่ยังได้พี่น้อย
ฮะ
แล้วหิวข่าว
อันนี้ทิ้งกันบ่นี่เจ๊
พูดอยู่นั่นแหละ
แล้วเห็นกับข่าวบ่เป็น
ทิ้งกันบ่
แล้วเห็นบ่เป็นบ่
พูดอยู่นั่นแหละ
เออบัว
เออนี่ตกมันแล้วตกไปตกปาก
ทอดไข่ก็ยังใส่
หัว
ทอดไข่ก็ยังได้ใส่เกลือเนาะผัวเนาะ
อันนี้น้ำประเด็นเฮ็ดจังไดดิที่แม่สิเฮ็ดจังไดกินนี่กินกินกับ
เทน้ำออกเทน้ำออก
กินไปเลย
เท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 เนี่ย
ไอ้เซ็ง
สิ่งตัวผุนไปเอาไปเทสิ่งตัวผุนไปผุนนะสิ่งตัวผุน
ว่าว่า มันต้องมีแนวของเลยเนาะ
เออมันมีอยู่ดอก
บ่มีแนวของ
เทใส่ผุน
เฮ็ดบุญเนาะเนี่ยเนี่ยเออแค่นั้นมันมีแต่ของ
ลืม